สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพามาหาสมุนไพรรอบบ้านนะคะ ที่ช่วยกำจัดแมลงได้อะค่ะ ไล่แมลงออก ไม่ให้มารบกวนพืชผักของเราค่ะ อย่างแรกก็คือได้ตะไคร้หอมมาแล้วค่ะ ไปใส่ถังต้มค่ะ และตัวต่อมาค่ะ คือต้นสะเดาดำค่ะ สะเดาดำนี้มีรสชาติขมมากเลยค่ะ เราก็มาช่วยในการกำจัดแมลงค่ะ ไล่แมลงออก และตัวต่อมาค่ะ คือต้นสาบเสือค่ะ ก็ช่วยไล่แมลงด้วยเหมือนกันนะคะ พอเราได้สมุนไพรรอบบ้านมาแล้ว เราก็จะมาต้มขับไล่แมลงกันค่ะ สกัดให้น้ำมันออกกลิ่นรสชาติขมค่ะ ทำให้เราลดประหยัดต้นทุนไปอีกนิดนึงค่ะ จะบอกเลยว่าพืชผักที่สวนของเรานี้ปลอดสารพิษค่ะ ไม่ใช้ยากำจัดแมลงค่ะ เมื่อต้มเสร็จแล้วพักให้น้ำเย็นเราก็ตักไปประมาณหนึ่งลิตรผสมน้ำสิบลิตรค่ะ และเราก็มีตัวช่วยเพิ่มค่ะ เชื้อรา บี ที กับเชื้อราบิวเรีย และเชื้อราเมทา เป็นตัวช่วยกำจัดแมลงค่ะ ทำให้แมลงป่วยตาย เวลาที่สมควรฉีดคือเวลาช่วงเย็นค่ะ ทำให้เชื้อราทำงานได้ดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปค่ะ